สวัสดีครับเย้ หมดออกหมดเกาะ ออกกรอบจาก K-pop มาอยู่กับ T-pop กันบ้างเย้
คนนี้ต้องให้วิวแชร์ด้วย
เย้
ต้องให้วิวแชร์เลย
วิวแชร์เขาเป็นติ่ง
กับ ATLAS
เย้ ATLAS น้องชายของ 4AE นั่นเอง
4AE
4AE
งงไปหมด
ซึ่งครั้งนี้ก็กลับมา comeback summer ซัมใจกับเพลงอะไรครับคุณวิเชย
LOLAY
เออ
เพลงแรกที่เขาเปิดคือเพลงอะไร
ฮะเพลงนั่นไง
ลืมชื่อแล้วชื่ออะไรนะ
ตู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 
Mayday
Mayday เออใช่ไหมจำทำนองได้แต่จำชื่อเพลงไม่ได้
เออ
ซึ่งคราวนี้ก็มา LOLAY นั่นเอง โลเลแต่ไม่รู้ใจหรือเปล่า
เอ
เออไป
รู้ไม่รู้ใจ
ไม่รู้ใจ
ไม่รู้อะไรคืออะไรไม่รู้ละเราไปดูกันดีกว่า
ฟังเลย
เอ
สดใส summer
อ
summer เวอร์
ว้าว
อุ้ยขยอ
ใช่
ว้าวใส่แว่นหนึ่งแมตช์หมุนว่ะ
โอ้ยดูขยอมท้องฟ้า อ่ะอ่ะ ทำได้คนเดียวเลยคือเจ๊แค่นั้นแหละ
โอ้ชอบคนนี้มากเลยเขาชื่ออะไรนะ
โอ้ยายภู
ชื่ออะไรวะ นิสนิสชื่ออะไรวะ
กูลืมชื่อเขา
โอ้
เดี๋ยวมันก็นึกออกเหมือน
โอ้พี่เจนโอ้
พี่เจ
น่ารัก
Oh my god
สับปะรดมากเลยอ่ะ
โอ้ my god
แต่เลิศนะวิน ใช่ไหมเขาชื่อวินปะ
แฟชั่นเออ
เออวิน
เขามีความละติน
โอ้ โอ้
ชื่ออะไรวะ
เออเฮ้ย
โอ้ โอ้ โอ้ยายเจนโอ้ย โอ้
วันไหน
ว้าวไปชุดหนึ่งแมตช์
เวลาเขายิ้มแล้วน่ารักมากเลยไหนอ่ะ
เขาเต้นในสไตล์
แล้วเขาเป็นตาสลีอ่ะแล้วเขายิ้มอ่ะ
ว้าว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 ยายภู ความหมวกโบนั้น โอ้
แมวจะมา
มิวออนปะ
มันน่ารัก
เออ
เป็นแมวเป็นแมวนะเป็นแมวอ่ะ
เป็นแมวอ่ะ
เป็นแมว
ยายเจน
เอ๊ะก็เลิศนี่ก็เท่มาก
เอ อ โอ้โอ้
เท่มากเลยตอนเนี้ย
รับพับ
น่ารักอ่ะ
ว้าว
อ่ะเฉยงง
ตีแล้ว
จินหนึ่ง
ตีแล้ว
<laughs>
สีตัดกันไม่ไหว
จริง
แสบแบบแสบแบบไปหมดเลย
จริง เฮียเจเออเฮียเจดีโอ้ my god
โอ้หล่อจริงหล่อจริง
โอ้พี่เจเอ้ย อู้ ก็คือตาเฉยๆ
บิวตี้ช็อตหนึ่ง
เอ
โอ้
อ
ผม
โอ้
ไปดูเขินเขินเวอร์
ยใครน่ารักอ่ะ
โอ้
อ้าว
โอ้
พี่อ้อนน่ารักนะเนี่ย
เออ
พี่อ้อนน่ารักนะเนี่ย
จริงจริง
เนี่ยให้เขาเต้นในทรายแล้วมันดูแบบมันดูยากเออ
มันหนักนะทรายอ่ะ
ทรายมันหนักในน้ำอีกอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวว้าวว้าว
อุ้ยผมเปียก
ยั่วมาก
ผมเปียก
ยอ
เอายั่วมาก
โอ้ my god
my god เออ
เดี๋ยวดิ อุ้ยอุ้ย น่ารักมากอย่ายิ้มได้ไหม
อ้าว
โอ้โอ้โอ้โดนหัวไปโดนแมท
เออ อ่าอ่าอ่า
โอ้
สดใสมาก
กลางคืนอะไรมันสว่างอะไรกันเหรอเนาะ
โอ้จริงนะโอ้ โอ้โอเค ไป
นี่ท่านนี้น่ารักไหม
ทำไมต้องอยู่กับตุ๊กตาหมีด้วย มันน่ารักเกินไปอ่ะมันน่ารักเกินไปอ่ะ
แคทไงแคทไง จริงมันน่ารักเกินไปแคทไง
เท็ดดี้อะเนาะ
เออ
ฉันทำเลยฉันทำบ้าง
ไม่อย่าเลยทุเรศทุเรศ
อย่าเลยจ้าอย่าเลยจ้า
ฉันทำบ้าง ฉันทำบ้าง
โซโซ
มึงสู้กับเขาไม่ได้
เย้
XOXOentertainment
จบไปแล้วกับ ATLAS กับ
โลเลย
LOLAY LOLAY
เป็นแมวอ่ะ
โลเล่โลเล่โลเล่
จริง
ขอเป็นแมว
เมื่อก่อนเป็นเสือตอนนี้เป็นแมวแมว
เราเป็นแมว
เหมียว
ตัวใหญ่
น้องแมวตัวใหญ่
ตัวใหญ
ชอ่บ
น่ารัก
แก้วตัวใหญ่
เป็นไงบ้างกับวิวแชร์ที่ดูมาก่อนหน้าเรา
บ้าง จริงก็มันก็สดใสต้อนรับ
อืม
summer มากๆ
จริง
มีความเกาหลีอยู่นะ
จริงฉันฟังแล้วนึกถึงไอแลนด์ของวินเนอร์เลย
อืม
เคยฟังไหม
อ่าฮะใช่ฟัง
แต่ตอนแรกฉันฟังแล้วฉันนึกถึงปาร์ตี้เกิร์ลเจ
อ่าแหละ
เนอะเหมือนกันเหมือนกันเลย
ใช่ไหมใช่ไหมอี
อ่า
ปาร์ตี้เออฉันก็
ดอก เออ
ความสมุยเนาะ
เออความย้อมสมุยให้ไป
เออ
ยอมสมุยยอมชมพูยอม
ขนาดนั้นเออ
ใช่ใช่เออ
ฟ้ายอมฟ้าเยอะๆ
ทั้งที่ฟ้ามืดอะย้อมสมุย
อืมอืมอืม
สีมันเลิศนะสีมันแบบ
สีมันเล
สีมันตาด
ย
เออน่ารักน่ารัก
ก็ยังถือว่ายังลงทุนกับเขาอยู่
ใช่
เขายังลงทุนกับการเปลี่ยนชุดให้เขาอยู่
เออก็คือชุดแบบเยอะอยู่ชุดแบบ
สามปะ
แฟชั่นชุดแฟชั่นอยู่
เออมีความแฟชั่น
อืม
อ่ะเฮียซอกเป็นไงบ้างกับ LOLAY
ก็ดีไง
ก็ดีอ่ะครั้งนี้เธอชอบใครเธอ
เราพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอเออ
จริงตกใคร
ตกใครตกใครอ่ะเฮียวิเช
อุ้ยฉันหล่อในคลิปอะก็คือพี่เจษเขาหล่อมากจริงๆ
จริงๆเขาหล่อ
นอ
เขาหล่อมากจริง
จริงๆอ่ะฉันน่ะชอบสามคนเลยแต่ฉันต้องเลือกหนึ่งคนใช่ไหม
ๆใช่
เอาสักคนเอาสัก
ใช่
ถ้าคนฉันชอบไนท์มา
คน เออ
กเลยน่ารัก
เออ
อืม
เธอชอบใครเธอชอบใคร
ฉันชอบเจดแต่ไม่ใช่เอาใช้เลิกไปแล้ว
เจดเออ
บอยใคร
ก็ถ้ามึงเอาเจกูจะ
ขอทายขอทาย
ใช่กูชอบเจดกูชอบเจด
ท้าทาย
มึงต้อง
พี่แท็
ไม่ใช
เทน
หรื่อว่า
ฉันชอบยายภ
อ๋อไอู้ภ
มิ
มิ
เออฉันแอบหวียายภูมิแบบห่างๆแบบห่วงๆพี่เทนนารา
อ่า แต่พี่แท็น่ารัก <laughs> แท็น่ารัก
โอเค
พี่เทนนารา
มาก
งั้นมึงเอาเจไป
อืมกูอาจจะ เออเทส
เจเอง
แล้วกัน
เห็นไหมล่ะ
เออ
ทุกคนก็ดีมาก
แต่เราขอพูดถึงชุดของเออร์วินเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่เขาคือมันจะไม่รอดเข้าใจไหม
จริง
จริง
คือเขาแบกชุด
จริง
ไม่เขาสู้ด้วยมันก็เลยแบบดูโค้งแต่
เอาไว้เออ เออ
มันแบบไม่โค้งมาก
แล้วมันเลิศไง
จริง เลิศมันเลิศจริง
เออขอชมก่อนเออวินอะเสียงเลิศมากเลยดูแบบ
เสียงเขาต่ำๆทุ้ม
เซเน ทำตามมิสเน่
เออเวลาเขาแรปแล้วเขาอะไรแล้วมันดูแบบ
ยายเซโยริต้าเขาเซปะเออ
เออมันดูละตินอะมันดูแบบ
เออ มันเข้าอ่ะเนาะมันเข้า
มันเข้า
ๆดีจัง
ตาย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 
ไปได้เลยอ่ะ
มาถึงสามคำกันไหม สามคำให้กับ LOLAY ATLAS
จริง
ใครเริ่มก่อนอาวิวแชร์
น้ำสุดเริ่มก่อน
อ้าว
อ่า
ไม่เคยเริ่มก่อนอะไรไง
งั้นซอกเริ่มก่อนกันได้
อะไรอยู่สองเริ่ม
ใจโลเล
ใจโลเล
มันเอาชื่อเพลงตลอดเล้ยอ่ะ
โอ
ไม่จริง
ไม่จริงเออไม่จริงอะไรไม่จริงเออ
ไม่จริง
ฉันขอสงวนลิขสิทธิ์ประโยคที่ว่าแต่ก่อนเป็นเสือตอนนี้เป็นแมวไม่พูดไม่เอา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  ห้ามห้ามพูดตรงนี้ห้ามพูดตรงนี้
กูกำลังจะพูดแหละมาเป็นแมว
เออ
พูดเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่ะทุกคนต้องเปียก
เยี่ยมหนักทางที่ไหน
โอเคเราจะคิดใหม่นะคะ
อันหนึ่ง
ส่วนฉันก็คือ
แมวสวยไง
ฉัน
อะไรนะ
อ่ะไปเลือกเอาเป็นอะไร
แมวตัว ฉันก็คืออยากเป็นแว่น
เอออยากเป็นมันที่อยู่บนหน้
อยากเป็นแว่นอยากเป็น
แวนเออ
า
ตรงอกก็อยากเป็น
อืม
จริงแล้วกูจะเอาอะไรดีวะ
อ่ะ ยายสามยายสุยายวิวละ
อยากขี่เจ็ตอยากขี่เจ็ต
อยากขี่
โอ๊ย
อยากขี่เจ็ตเลยพูดเลยอยากขี่
เจ็ต อยากขี่
ฉัน
เจ็ต
เจ็ต
งงอยู่เหมือนกัน
เจ็ ตสกี
เจ็ตสกี
เออ
มันเป็นทะเล
มันเป็นอะไรก็อยากเห็นทะเลก็อยากขี่
อะเนาะ
ไหน
ขี่เจ็ต
เจ็ตแต่มันไม่พอก็คือเป็นเจ็ต
ไหนบอกว่าชอบแฮท
ก็จะเฉยๆเออ
สกี เธอคิดอะไร
จริงงงอ่ะ
ก็ฉันอยากขี่เจ
เอออ่ะเสร็จละ
เป็นไหนอย่ายิ้ม
ไหนยาเลยยี
ไหนอย่ายิ้ม
มันจะละลายละลายละเออตายเลยเลยเอ
มัน อย่างนี้เลย
ใจหัวใจมัน
อ
ละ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 ลายไป
ละละละลา
คือหน้าเขาเก๋อะไหน
กับเธอ
ห้ามสิคนอ่อนไหวมันวุ่นวายเข้าใจปะ
อืม
จริง
จริงจริง
คนอย่างเธอมันทำให้ฉัน lonely ไง
เออ อ่ะ
จริง
ก็ฝาก ATLAS กับเพลง LOLAY ด้วยนะทุก
ใช
ใช
คน
่
่
อ่ะแล้วก็ฝากพวกเราไว้อีกเช่นเคยอยากให้เราเรียนอะไรก็คอมเมนต์ลงมานะทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเย้สำหรับวันนี้
บาย
bye ก็เธอมันโลเลอะ